เออ แล้วมันยังไงกันเนี่ยฮะ คุณทิพย์นัดกับเพื่อนของคุณนะเมื่อไหร่เพื่อนคุณจะมาแล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
นาฬิกาฉันมันเดินไม่ตรงด้วยเนี่ยดูดิมันเดินเป็นวงกลมยังไงไม่รู้เนี่ยเนี่ยหมุนหมุน อืม
แหม
แล้วนัดกันยังไงนัดกันกี่โมงล่ะ
ก็บอกว่ามาเครื่องมาถึงดึกๆนี่มันก็ตีสองแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาละได้ยินเสียง
มา มาเครื่องเครื่องบินที่ไหนมันจะมาเวลาดึกๆแบบนี้
เนี่ย
อืม ไอ้รถซิ่งที่ไหนเราวิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
น่ากลัวเนี่ยแหละคงจะมาเนี่ย นะเออจอดแล้วจอดแล้วคงจะมาแล้วมั้ง เออ
อ้าว
ไม่ได้มาเครื่องบินหรอกมารถเครื่อง
โอ้โห
มาจากเชียงใหม่นะ
อืมมาสักไกลมารถเครื่องนั้นเมื่อไหร่มันจะถึงแล้วเนี่ย
ออกหกโมงเช้า เอ๊ะ
ดูแลอยู่เหรอ
อ๋อหานางอ่อนเพื่อนฉันเนี่ยบอกว่าจะมาที่จะป่านนี้ไม่มาเลยรถก็จอดอยู่นั่นแหละ
เหรอ
เออ
แล้วมายังอ่ะ
ก็ไม่รู้แล้วเธอเห็นไหม นางอ่อน
อะไร
ชอบมาให้ฉันตกใจเรื่อยเลยแหมทำไมมาทำไมไม่มาเข้ามาหน้าบ้านเรา
เออ
มายังไง
ฉันก็เข้ามาทางหลังบ้านแกนี่ไง
เอ้าทำไมเข้าทางหลังบ้านเรา
ไม่เข้า
แล้วทำไมฉันต้องเข้าหน้าบ้านด้วย
เอ้า
ทำไมฉันต้องเหมือนใครฮะเห็นใครไปใครมาก็เข้าหน้าบ้านเข้าหน้าบ้านทำไมฉันต้องเหมือนคนอื่นด้วยแกก็รู้ว่าฉันชอบฉีก
เอ้า
อ๋อ
ฮะ
ชอบ
ฉันชอบทำอะไรที่มันท้าทาย
แหม
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งกันก่อนไป
เออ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 
มามามา
แหม
นี
เออ
เป็น่ไงบ้างอุ้ยสบายดีไหม
ใช่โอ้ไปอยู่เมืองนอกมาโอ้โหอากาศนะนี่ฉันซื้อของมาฝากแกด้วย
โอ้คิดถึงไหมเนี่ย โอ้ เมือง เมืองนอกที่ไหนก็แกเขียนจดหมายมาบอกโทรศัพท์มาบอกด้วยบอกว่าอยู่เชียงใหม่
เชียงใหม่นั่นอยู่ก่อนที่จะไปเมืองนอก
แหม
ไปประเทศอะไรอะอยู่ประเทศอะไรอะ
ไปเหรออเมริกาลอนดอนอิตาลียุโรปอังกฤษ
อืม
โอ้ยเขาหาแขกไปทั่วแหละ
เหรอ
ฉันเป็นไกด์พาแขกไปเที่ยว
พาแขกไปทั่วแหละ
อ๋อถ้าแขกพาแขกไปเที่ยวเนี่ยเขาเรียกไกด์
ใช่
เออ
แต่ถ้าเกิดแขกพาเที่ยวเนี่ย
ไก่ค่ะ
เออ
นี่เธอก็พูดอะไรมันจะ
นี่ผัวเธอคนเอ๊ะ
จำนี่
คนนั้นใช่ไหมที่ที่แกโทรไปเมาส์กับฉันบ่อยๆอ่ะนะ
แนะนำ แล้วมามีอะไรมาฝากเฟิกมั้ง
ซื้อของมาฝากหล่อนอย่า
เหรอเออ
ฉันไปเมืองนอกมานะอ่ะ นี่แหวนช่วยมัน
ว่าให้เอานิ้วใครมาเนี่ย
แหวนไงฉันซื้อแหวนมาฝากแก
แล้วทำไมมีนิ้วติดมาด้วยล่ะ
ก็อีกคนขายเขาลองสวมให้ฉันดูไงแล้วปรากฏพอสวมแล้วฉันถูกใจวงนี้มากเลยปรากฏว่ามันดึงไม่ออกมันคับไงฉันแต่ฉันจะเอาวงนี้มันจะให้ฉันเอาวงอื่นแต่ฉันไม่ชอบฉันถูกใจวงนี้ก็เลยไม่รู้จะทำไงฉันเลยตัดนิ้วมันมาด้วยอ่ะ
เออ แล้วมันดึงไม่ออก นี่ เพื่อฉันนะ
เพื่อแกเลยนะเนี่ย
โอ้ยเอามาตัดนิ้วมาเลยเหรอ
ตัดนิ้วมันมาเลยอ่ะ
โอ้ยขอบใจโอ้ยเวลาใส่จะนึกถึงมันไหมเนี่ย
อืม นี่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 
อะไรเธอซื้อมาฝากเยอะเลยเหรอ
นี
อื่ ม
นี่เป็นไง
วาย
นี
โอ้ย
วาโก้
จีจีสติง
นี่คิดว่าอวนเอาไปลากปลานะเนี่ย
จะบ้าเหรอ
เสียของหมดเลย
แม่ โอ้โห
นะนี่นี่ห่อนี่แพงด้วยแล้วตัวนี้อีกนี่
มีรู้ใจอยู่คนเดียวหลอดเนี่ยแหม่
นี เห็นไหมสนาย
ว้าย
นี่
ว้าย
เห็นไหม นี่ ไม้สนายแก หายากมากเลยกว่าจะได้อ่ะ
นี่ขอโทษเสื้อในคนหรือหมามีตั้งหกเต้าเนี่ยฮะ
โอ้นี่ยี่ห้อเหรอฮะยัง
ยี่ห้ออะไรเนี่ย ยังวาโก้
ยังไม่ได้ซักเลยเนี่ย
ตายแล้วแล้วเธอทำไมไม่เขาซักก่อน
เอาไว้เอาไว้
ของคุณก็มีนะคะ
คุณอะไรมาฝากผมครับ
นี่ไง นี่ ชุด
อะไรอ่ะ
ชุดชุดนาค
โอ้ย
ฮะ
จะให้ผัวฉันไปตั้งพระภูมิที่ไหน
ซื้อมาฝากคุณค่ะ
เหรอ
ได้ข่าวว่าเธอจะบวชผัวไม่ใช่เหรอ
โอ้
เออ
เออรับจ้าง
ดี
เขาส่งข่าวมาบอกคุณจะบวชไงคะ
นี่ถ้าดีนะมีหัวแหลมๆเนี่ยเป็นเทวดาเลยนะเนี่ย
โอ้ โอ้ยไม่ต้องหัวแหลมแล้วหัวอย่างนี้ก็เป็นได้เนี่ยอย่างเงี้ย
ไหนอย่างนี้นะ
อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมล่ะเออ
เออนี่ไง
เออโอโอบามานี่นะ ดีสวย
นี่เธอเอานมมาใส่หัวฉันเหรอเนี่ยฮะ
นี่เนี่ยเมาส์กันมาตั้งนานแล้วฉันยังไม่เห็นยายหนูเลยไปไหนมั่งเนี่ยฮะ
ทำไม ในหนูไหนอะ
ลูกเหรอ
เออยายหนูอะดูสิ
อ๋ออ๋อ
ก็มันอยู่บ้านนี้มันจะไปไหนเดี๋ยวมันก็มา
ไม่เห็น
อ้าวเฮ้ยไอ้หนู
อ้าว เนี่ยก็ไปมัวเล่นเกมอยู่อะสิ
อ้าวนี่มาแล้วตื่นแล้ว
อ้า ยายหนู ยายหนูของป้า กูหอมจริงด้วย นี่ดูสิไม่ได้เจอตั้งนานเนี่ยแปะโตขนาดนี้แล้วโอ้โห หลานป้า
สวัสดีครับ
ยังมีหน้ามาบอกให้ผัวรู้ด้วยนะ
แหม แหม หวัดดีครับเดี๋ยวตบปากแหมทำไมอยากจะเป็นทอมหรือไงพูดทมพูดครับอะฮะแม่เนี่ยพูดตายแล้วจนป่านนี้นมยังไม่ขึ้นอีกเหรอเนี่ยฮะโตเป็นสาวขนาดนี้แล้ววะลูก
ไม่ได้ ไม่ได้ทอมครับเป็นผู้ชายครับ
เฮ้ย
อะเป็นผู้ชายอืมทำไมทำไมฮะเอ๋อยากจะเป็นทอมแหม
นี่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 
ไหนไหนเป็นผู้ชายจริงเปล่า
เฮ้ย
เป็นผู้ชายจริงๆเนี่ยคือว่าลูกสาวฉันน่ะโดนเอ่อ ถูกโจรลักพาตัวไปฉันก็เลยเอาเขามาเลี้ยงแทนยีหนูไงโอ้โหพูดแล้วคิดถึงยีหนู
นี่
นี่
ใจเย็นนะเธอ
ไม่ใช่ยายดม
นี่โจ
นึกว่าจะดม
นิ้ว
แต่ความจริงเหรอ
จริง
นี่แกเลี้ยงลูกภาษาอะไรเนี่ยฮะ ให้ลูกถูกโจรลักพาตัวไปเนี่ยนี่แกเป็นคนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฉันขอโท
ลูกทับคนนะแกให้โจรมันลักไปได้ยังไงฮะแกเป็นแม่คนได้ยังไงฉันไม่เข้าใจเลยเนี่ยแกนี่มันเลวจริงนะเลี้ยงลูกภาษาอะไรเนี่ยแกเป็นแม่คนได้ยังไงฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะฉันไม่ได้มาเป็นเพื่อนกับแกเลยนะ
ษ นี่หยุดลูกฉันนะไม่ใช่ลูกแกแหมว่าฉันช็อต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 
เอางี้ละกันเดี๋ยวฉันไปพักผ่อนก่อนนะ
ไปพักผ่อน
มันสะเทือนใจ
เนี่ยงั้นเดี๋ยวคืนนี้นะแกนอนนี่นะที่เนี่ยที่โซฟาเดี๋ยวฉันไปนอนกับผัวแกเอง
เออ เออแต่ตีสองก็ผัดเวรเว้ย
นะไม่ต้องหรอกฉันยังไม่เหนื่อยมาก
ตอนสาวๆฉันก็ผัดกันอย่างนี้แหละ
เหรอเออ
ห้องฉันไม่ได้ล็อกกลอนนะ
นั่นไงบานพับมีไหม
เออไม่
บานพับมีไหมอ๋อของฉันน่ะเหรอ
ของเราอะมีไหม
ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะเตะพับเจอ แหมไปไปไป
เออเธอไปพักผ่อนพักผ่อนงั้นเราก็
ไปนอน
ไปพักผ่อนเหมือนกัน
ไปลูกไปนอนลูกเออ
ตีสองกว่าแล้ว มารอตั้งหลายชั่วโมงแล้ว เฮ้ย ท่าทางมันเงียบไปแล้ว มันน่าจะนอนกันหมดแล้วล่ะ แล้วไหนอะอาวุธที่จะเอามาฆ่าพวกมันอะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะหนูเตรียมผัดไทยไว้แล้ว
เออก๋วยเตี๋ยวผัดไทยใช่ไหมดีพอเราบุกเข้าไปได้เราจะได้เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเนี่ยรัดคอมันให้ตายไปเลย เฮ้ย
มันยังไงนะไอ้หนู
เอามาทำไม
ฉันอะใส่ยาเบื่อหนูไว้ไงพอจับพวกนั้นได้ใช่ไหมก็รอให้เขากินแล้วก็จะตายในที่สุดเลย
เฮ้ย เออเก่งมากลูกพ่อ
เอาทำไมมี
เดี๋ยวนะจ๊ะ
เดียวอะ
อีกกล่องหนึ่งไปไหนอะฉันเตรียมไว้สองกล่องนะ
เฮ้ยมันร่วงเปล่า
ไปไหนอะ
เฮ้ย
กล่องกล่องนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่จ้ะพี่ไปเจอที่ไหนอะ
แกที่นี่แหละ ก็ฉันว่าแกเตรียมเสบียงมาให้ฉันกินตอนกลางดึกฉันก็เลยฟาดจะเกือบหมดฉันจะตายไหม
ไม่ตายหรอกนะกล่องนี้ต่างหากที่มียาพิษอะกล่องนี้หนูเอามาเผื่อไว้
อ้าวแล้วเป็นอะไรอะ
เออแล้วเป็นอะไรอะ
หนูก็กลัว โอ้โหทำไมไม่บอกก่อนล่ะ
หนูจะไปรู้เหรอพี่จะกินเนี่ย
ไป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 
ค่อยค่อย